สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะสวนน้ำรามายณะนะครับผม
ไม่ทันแล้วครับผมมาก่อนท่านแล้ว
ก็ขอบคุณนะฮะผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะครับที่ต้อนรับแล้วก็
ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์
อ่าเขาเรียกเข้าเลนพิเศษนะครับ
อ๋อ
เข้าเรียนพิเศษโอ้
ไม่พูดต่อล่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ เขาเรียกว่า wristband มาแล้วนะ
คือข้อไม้ซะแล้วโอ้โห้
โอ ย
ผูกยางกับข้อมือ
โอ้เกือบลืมคนสำคัญ
เกือบจะไม่ได้เข้าแล้ว
ค่ะ
เกือบจะได้เฝ้าประตูแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็เข้าด้านในได้เลยนะคะ
ค่ะ
ชั่งน้ำหนัก
อ่าไปชั่งน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
อันนี้เพื่อเพื่ออะไรฮะเป็นความรู้นิดนึง
อ่าเครื่องเล่นของเราค่ะ เครื่องเล่นของเราค่ะเกี่ยวกับน้ำหนัก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ
อ๋อ
เกี่ยวกับน้ำหนักค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่ะเที่ยวให้สนุกนะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้อันนี้ถ้าไม่แกะอาทิตย์หน้ามาต่อได้ไหม
อ๋อไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า wristband ออก
แล้วคนท้องเข้าฟรีไหมเหรอ
เขาต้องเข้าไปเลยค่ะโชว์ให้หน่อยได้ไหมคะว่าของ เชิญค่ะ
โอ้ชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักตั้งแต่ชั่งน้ำหนัก สักครู่นะคะ
ต้องสแกนนะฮะ นี่นะครับผม
เลย
My God ซองกันน้ำร้อยเก้าสิบเก้า เอาถุงก๊อบแก๊บได้ไหมถุงแกงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้นึกว่าจะถูกนะฮะ
มีรองเท้าด้วย
มีแผ่นอะไรยัง
ผมแล้วผมไม่ต้องใช้แล้วมามาไม่ต้อง
ฮะ เออแว่นกันน้ำไง
ครึ่งครึ่งเดียวก็ได้ค่อยเอามา จูนกัน
อืมใช่ถูกต้อง
เอาไปจ่ายหน่อยเนี่ย
ไปซื้อชุดไหมแม่ ไม่ต้องซื้อเนาะ
อ่านะซื้อแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะสีสีเทาเทาเขียวเขียวนะฮะ นะเติมเงินนะฮะเข้าในบาร์โค้ดด้วยนะคุณผู้ชม เราจะเติมเงินเท่าไหร่ก็ได้เนาะนะฮะแล้วก็จะใช้ในการ นะซื้อน้ำอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับ เงินก็จะเข้าระบบเราอยู่ใน wristband นะครับผม
ค่าของหนึ่งพันกับหนึ่งร้อย เติมเงินสองพันถูกไหมคะ ก็จะเป็นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทที่เหลือ add ไปเลยไหมคะแลกคืนได้
แล้วก็ถ้าเราใช้ไม่หมดนะขาออกเราก็ มาแลกคืนนะฮะคุณผู้ชม อืม
สวัสดีค่ะ
เตือนให้แลกคืน
อืม แต่ถ้าเราลืมล่ะ ถ้าเราลืมแลกเงินคืนทำไงทีนี้
แล้วเวลาปิดไว้แต่เห็นแต่ภาพเห็นภาพเห็นอยู่ โอเคทุกคนเขาจะมี เอ่อเราเข้าไป
Wristband
จะไม่มีเงินสดซื้อนะเราสแกนตรงบาร์โค้ดเสร็จแล้วก็ให้เราเอาบาร์โค้ดที่จ่ายใช่ไหม
อ่า อ่า ใช่ใช่ใช่
จ่ายจ่ายเราจะเติมเงินเข้าไปในนี้แต่ถ้าเราเติมเข้าไปแล้วเราใช้ไม่หมดนะคะทุกคนเราก็สามารถขาออกมาเอาเงินเราคืนได้
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่าป้าเติมเผื่อไว้เพราะว่าป้ารู้ว่าน้ำมันต์กินเยอะ
<laughs>
ป้าก็เลยเติมเผื่อไว้ นี่เสื้อซื้อให้เขาเขาก็ เคยซื้อเป็นชุดผู้หญิง เสื้อผู้หญิงเขาก็เลยแบบอยากได้ผู้ชายก็เลยซื้อเสื้อใหม่อีก
ครับ ครับ
โอเคทุกคนงงหมดแล้ว
ไปเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้านู่นนะฮะล็อกเกอร์เอยอะไรนะ
ค่ะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
จะเอานี่ขึ้นข้างบนด้วย ให้ลุงก็ขึ้นไปด้วย
เอ้ยเอ้ย โอ้วันนี้คนเยอะนะฮะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเป็นวันหยุดนะครับ คนก็เลยแน่นนะฮะในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะ
เปลี่ยนชุดปะ
โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันคุณผู้ชม
เอาไหนก่อนดี
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะฮะ
เราจะเอาไหนก่อน
เราก็จะเอาที่เบาๆก่อนแล้วค่อยไปหนักๆ
เอายาวก่อนไหม
เออหรือไปไปยาวๆดีเนาะ
ยาวสุด เอาไหมแบบยาวสุดก่อน
เออ โอเคนะฮะคุณผู้ชมนะ
ผมนั่งกับพี่เสือแล้วเดี๋ยวก็นั่งกับฟาง
โอเคป่ะ เราไปสนุกกันเลย
แล้วพ่อก่อนพ่อเยี่ยมอยู่
ช่างใหญ่จะเล่นน้ำด้วยนะ
พร้อมมาก
พร้อมมากพร้อมมาก เอ้า
โอ้โห ยังไม่เข้าไปเลยนะฮะ
พร้อมพร้อมแล้วพร้อมที่จะเล่นน้ำแล้วงานนี้
สนุกกับเพื่อนแล้ว โอ้โห
ตรงนี้ครับ
เขาบอกให้ลุงมาตรงนี้
ครับผม
อ๋อ
นี่
อ่า เจออีกแล้วไดโนเสาร์เนี่ย นี่นะทุกคนเหมือนทางเข้าปราสาทเลยนะฮะ
ไทยโบราณ อันนี้มันอาจจะไม่ได้เก่าอาจจะไม่ได้เก่าจริงเพราะอาจจะเนี่ย
ก็ทำให้เก่า
แต่พวกสีเนี่ยอันนี้เก่าจริงสีออก
อ๋อสีทะลอกกันนี่เก่าจริงเหรอ
ใช่ใช่ เราอยู่ตรงนี้อ่าเราไปขวาทางนี้ ใช่ไหม
จะเราจะไปเล่นอะไรก่อน
เราจะเรียนยาวก่อน
อ๋อนี่เหรอที่ยาวๆเป็นงูเนี่ยเหรอถ้างั้นเราก็ต้องเลี้ยวขวา
เราอยู่ตรงนี้ อันนี้
แต่มืออะไร
เราจะเล่น
เนี่ย you are here เราต้องไปทางนี้นี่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 
ยาวสุดก่อน ใช่จะเล่นยาวสุดก่อนมึงจะไปอันนี้ไหม
นี่นี่ไม่ไม่ไม่เราต้องเนี่ยทะลุมาทางนี้นี่เดินทางนี้เออ หิมพานต์ forest
มันจะได้มีแนวดิ่งเหรอ
ทางเดินมันเป็นเหมือน เรากำลังเดินขึ้นไปที่สูงแล้วเนี่ยเนี่ย
ใช่
นะเหมือนเราเดินขึ้นเขาแล้วนะฮะโอ้ต้นอะไรดอกสีชมพูนู่นสวย
เป็นไรหรือเปล่า
โอ้โห
ได้จริง
สุดยอดจริงๆน้ำมนต์บอกนะฮะ
ดูสิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไป
โอ้ยเดี๋ยวนะครับพี่เสือต้องเอาโทรศัพท์นะใส่ซองกับน้ำนะฮะ
จงเชื่อใจเชื่อใจสองกันนะ
แล้วก็นู่นนะฮะเราจะไปลุยน้ำแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ
ไหน
อ่านี่นะครับ มาถึงสวนน้ำก็เจอนะฮะ เอฟ ซี พนักงานนะครับ ไปหันไปทางสวนน้ำไหมจะได้สวยๆ หันไปทางสวนน้ำ
นี่ไงแม่ก็พลิกอ่ะ แม่จะพลิก
อ่านะฮะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปแล้วนะอู้นู่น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 อ่ะสองสาวขึ้นไปก่อนเลย <laughs> นี่นะฮะสายคล้องนะครับ
โคตรยาวเลย
โอ้คิวยาวมาก โอ้ my god
การละ
มาถึงเราก็เล่นของสูงเลยนะฮะ
อันเนี้ยถือว่าเบานะ
มาถึงเลยก็เล่นของสูงเลย
จริงเหรอ คือสูงขนาดนี้ก็ยังเบาอยู่เหรอ
เพราะมันสูงกันไง มันเบาไงเพราะมันสูงกันไง
โอ้โหดูความสูงนะฮะปลายของต้นจามจุรีตรงนี้แล้วนะครับผม
เออ เออ มาถึง
นะฝั่งนู้นต้องแบกห่วงยางขึ้นไปเองนะครับผมนะ
โอ้
เราได้สอบขึ้นตรงนี้ให้ได้ก่อน เห็นไหมจะยิบ
นั่นนั่นขยับแล้ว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 
โอ้ นี่นะนั่นน่ะมันขึ้นไป่แล้วนะฮะ
นี ส่งขึ้นเองเลยนะคะทุกคน
เนี่ยอันเนี้ย
รอคิวนานแล้วนะฮะ
รอคิวหน้าจนดำหมดแล้วนะ
โอ้นี่ต้นอะไรเนี่ยดูดิดิดอกสีม่วงๆนี่นี่โอ้นี่มันเลื้อยขึ้นไปโน่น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 
รอบสองอาจจะได้เล่นบายอยู่
อีกประมาณสองกิโลเมตรเราจะถึงจุดหมายนะครับ
คิวเยอะบายคิวน้อยอย่างเช่นเนี้ย
เออ
อืม
คิวก็แทบไม่ค่อยมี
นะ
ครับ
มีหน้าเขาบอกว่าต้องอยู่เล่นทั้งวันนะฮะ
ครับ
เออ
เพราะต้องรอคิวนะฮะ
ต้องรอคิว
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีแต่ชาวต่างชาตินะฮะ
ชาวต่างชาติเยอะมากเลย
คนไทยก็น้อยมากนะครับ
เออชาวต่างชาติเยอะมากเลยฮะ
นะเพราะว่า
นี่คือนี่คืออุปสรรคที่เราจะต้องเดินผ่านให้
ที่นี่คือ
เออ
ได้ครับ
สวนสวนน้ำที่ใหญ่อันดับหนึ่งของไทย
เราจะค่อยๆไต่ตามยอดนะครับ ไต่ไต่ไปแล้วก็เราก็
นะอันดับสองของเอเชียนะอันดับสิบสองของโลกนะฮะ
เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร เดี๋ยว
ระหว่างรอก็ถ่ายกันเอง
อะไร อะไรเนี่ยโอ้
ระหว่างรอก็ถ่ายกันเองนะฮะ
ระหว่างรอก็ถ่ายกันเอง
ขึ้นตามนี้ครับไต่ขึ้นไปเนี่ยครับเห็นไหมครับ
โอ้โห